ขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเรียนนะคะเราจะศึกษา พระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้แม่นำเรื่องของ อาณาจักรในโลกนี้ มาแบ่งปันให้กับพวกเรานะคะ อาณาจักรในโลกนี้มีอยู่สองอาณาจักร เราจะมาเรียนเรื่อง อาณาจักรของซาตานก่อนนะคะ อาณาจักรของซาตาน ก็ไก่ปกครองโดยซาตาน ซาตานคือ คือใครคะลูซิเฟอร์โอ้เก่งมากทุกคนรู้จักลูซิเฟอร์ มีใครไม่รู้จักลูซิเฟอร์ไหม เนาะ ลูซิเฟอร์นี้เป็น ทูตสวรรค์ที่ล้มลงในความบาป นะคะเขาล้มลงในความบาปเขาเป็นซาตานตัวพ่อนะคะเป็นพระแห่งยุคนี้ นี่คือ ซาตานที่เป็นพระของในโลกนี้เป็นพระของยุคนี้ในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสิบเก้า เราทั้งหลายรู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าและชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อานุภาพของมารร้าย ผู้ที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าก็คือผู้ที่ ตกอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายและเขาก็อยู่ในอาณาจักรของมาร เมื่อก่อนนี้เราที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราก็เป็นของมารอยู่ในอาณาจักรของมาร โดยที่เราไม่ได้เลือกเอเมนไหมคะ ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่สี่ข้อสี่ ส่วนคนที่ไม่เชื่อนั้นพระของยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไปเพื่อไม่ให้เขาได้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ เรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้า เห็นไหมคะคือพระในยุคนี้นี่จะปิดหูปิดตาจะทำให้คนคนที่อยู่ในในอาณาจักรนี้จะมองไม่เห็นพระสิริของพระเจ้ามองไม่เห็นข่าวประเสริฐของพระเจ้าแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้า เอเมนไหมคะ พี่น้องต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะที่พวกเราได้ย้ายเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าเราไม่ได้อยู่ภายใต้ของมารอีกต่อไป อิสยาห์บทที่สิบสี่ข้อสิบสอง โอ ดาวประจำกลางวันเอ๋ยพ่อโอรสแห่งพระอรุณเจ้าร่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วสิเจ้าถูกตัดลงมายังพื้นดินอย่างไรหนอเจ้าผู้กระทำให้ บรรดาประชาชาติตกต่ำนัก ดาวประจำกลางวันเอ๋ยเป็น เป็นชื่อของลูซิเฟอร์แล้วก็ ลูซิเฟอร์นี้มีความหมายว่าผู้ส่องแสง ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสามสิบ แต่นี้ไปเราจะไม่สนทนากับท่านทั้งหลายนานเท่านี้อีกเพราะว่าเจ้าโลกจะมาผู้นั้นไม่มีสิทธิอำนาจอะไรเหนือเราอันนี้คือพระเยซูพูดกับสาวกว่าต่อไปเจ้าโลกจะเข้ามานะ เนี่ยเจ้าโลกก็คือลูซิเฟอร์นี่แหละที่เขาจะมาทำการในในโลกนี้ นำคนออกจากทางชอบธรรมออกจากความสว่างของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่สิบสองข้อสามสิบเอ็ดบัดนี้ถึงเวลาที่จะพิพากษาโลกนี้แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าโลกนี้จะถูกกำจัดออกไป คือมารซาตานนี้จะต้องถูกกำจัดแม้เขาจะเป็นอาณาจักรหนึ่งที่ มีคนติดตามเขาเยอะแต่เขาจะถูกทำลายในวันในวันสุดท้ายคือคือการพิพากษาของพระเจ้า เขาจะต้องถูกกำจัดคือที่ของเขาคือที่นรก บึงไฟและคนที่ติดตามเขา อ่าคนที่ติดตามนี่แหละคนที่ติดตามเขาก็คือคนที่ไม่ไม่กลับใจไม่มาเชื่อพระเจ้านี่แหละ ติดที่ติดตามเขา แล้วก็จะ ถูกกำจัดในวันสุดท้ายวันที่พระเยซูพิพากษา ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบเอ็ด ในเรื่องการพิพากษานั้นคือ เพราะเจ้าโลกนี้ถูกพิพากษาแล้วเขาจะต้องถูกพิพากษา เจ้าโลกนี้จะต้องถูกพิพากษาเอเฟซัสบทที่สองข้อสองครั้นเมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อพระเจ้าเมื่อก่อนนี้ตอนที่เรายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราก็ประพฤติการบาปตามวิถีของโลก เราทำทุกอย่างที่โลกเขาทำกันบางคนก็ ยกรูปเคารพมาเป็นพระของตัวเองกราบไหว้ต้นไม้อย่างนี้มีศาลพระภูมิอย่างเงี้ยเลี้ยงเลี้ยงผีอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเป็นการบาปที่แม่ยกตัวอย่างมามันมีอีกเยอะบางคนไม่ได้ทำก็เขาก็ตกอยู่ในอาณาจักรอยู่ในอำนาจของมารอยู่แล้วโดยปริยายบางคนเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนดีไม่ได้ทำร้ายใครเขาเป็นคนดีเขาไม่บาปบางคนก็จะคิดแบบนี้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่านั่นแหละคือเขาเป็นคนบาปเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้านะคะ ในเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสองเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่ว ในสถานฟ้าอากาศ เป็นเทพผู้ครองศักดิเทพเป็นวิญญาณชั่วที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระคริสต์และก็เป็นปฏิปักษ์ต่อเราที่เราเป็นลูกของพระเจ้า มันจะทำร้ายเราแต่ว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่กว่ามันมันไม่สามารถทำอะไรเราได้ถ้าเราอยู่ในพระเจ้าในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบหกเพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้าและที่แผ่นดินโลกสิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์ หรือเป็นเทพอาณาจักรหรือเป็นเทพผู้ครองหรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ สิ่งเหล่านี้พระเจ้าสร้าง ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าสร้างสร้างสิ่งเหล่านี้มาสร้าง เทพต่างๆนี้คือพระเจ้าเป็นผู้สร้างเขา ใน ในพระธรรมดาเนียลบทที่สิบข้อสิบสามเจ้าผู้พิทักษ์ราชอาณาจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางข้าพเจ้าไว้ถึงยี่สิบเอ็ดวันแต่มีคาเอลผู้พิทักษ์ ชั้นหัวหน้าผู้หนึ่งมาช่วยข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงละท่านไว้ ที่นั่นให้อยู่กับผู้พิทักษ์ราชอาณาจักรเปอร์เซียผู้พิทักษ์ราชอาณาจักรเปอร์เซียนี่ก็คือซาตาน ที่ขัดขวางกาเบรียลที่จะนำข่าวสารจากพระเจ้ามา หาดาเนียลถูกขัดขวางโดยซาตาน อันนี้เป็นถ้าระดับใหญ่ ซาตานระดับใหญ่ก็จะมาต่อสู้แต่ถ้าเป็นระดับเล็กซาตานก็ระดับเล็กก็จะทำงาน เป็นระดับชั้นของของมัน ต่อไปอาณาจักรของพระเจ้า ก็ไก่ ปกครองโดยพระเจ้า สดุดีบทที่เก้าสิบห้าข้อสาม เพราะพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าใหญ่ยิ่งและทรงเป็นกษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดาทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นพระเจ้าที่ใหญ่ยิ่ง แต่เพียงองค์เดียวนะคะ ข้อหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดพระเกียรติและพระสิริมีแด่พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระเจริญอยู่นิรันดร์ ผู้ทรงเป็นองค์อมตะซึ่งมิได้ปรากฏพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียวสืบสืบไปเป็นนิจอาเมน มีพระเจ้าองค์เดียวคือพระเจ้าพระบิดาพระเยโฮวาห์พระยาเวห์แต่องค์เดียวเท่านั้น พระที่เที่ยงแท้ที่สุดก็คือพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างเป็นพระนิรันดร์เป็นพระอมตะสืบสืบไปเป็นนิจคงอยู่ตลอดไป เยเรมีบทที่สิบข้อสิบแต่พระเยโฮวาห์เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนและเป็นพระมหากษัตริย์เนืองนิจพอทรงพระพิโรธแผ่นดินก็หวั่นไหวและบรรดาประชาชาติจะทนต่อความกริ้วของพระองค์ไม่ได้ นี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ทรงเป็นพระเจ้าที่ ทรงพระชนอยู่ ไม่ใช่พระที่ตายแล้วหรือว่าไม่ใช่พระที่ตามองไม่เห็นแต่เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ ต่อไปขอไข่ พระเจ้าทรงปกครองผ่านทางพระเยซู นี่คืออาณาจักรของพระเจ้าพระบิดาทรงปกครองผ่านทางพระเยซูในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสามและนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ ทรงใช้มานะพระเจ้าพระบิดาที่ทรงใช้พระเยซูมาในโลกนี้ทุกวันนี้พระเยซูปกครองเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะ เนี่ยปกครองการปกครองผ่านทางพระเยซูคริสต์ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบข้อหนึ่ง พระเจ้าตรัสกับพระองค์ผู้เป็น เจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ข้างขวาของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของเจ้าเป็นแท่นรองเท้าของเจ้า พระเจ้าได้ปราบศัตรู ปราบศัตรู ให้เป็นที่รองแท่นพระบาทของพระเยซูพระเยซูนั่งเบื้องขวาของพระบิดาตอนนี้เพราะว่าพระเยซูได้ทำกิจของพระองค์เสร็จแล้วในโลก ตอนนี้พระเยซูอยู่บนสวรรค์นั่งอยู่เบื้องขวาของพระบิดาแต่พระองค์ส่งพระวิญญาณมาครอบครองคริสตจักรครอบครองคริสตจักรก็คือพวกเราเนี่ยดูแล ครอบครองปกป้องคนที่เชื่อในพระองค์อยู่ในคริสตจักร ในอิสยาห์บทที่เก้าข้อหกข้อเจ็ดด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรามีบุตรชายคนหนึ่ง ประทานมาให้เราและการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่านและท่านจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชข้อเจ็ดเพื่อการปกครองของท่านจะเพิ่มพูนยิ่งขึ้นและสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เหนือพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ที่สถาปนาไว้และเชิดชูไว้ด้วยความยุติธรรมและด้วยความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระเจ้าจอมโยธาจะกระทำการนี้ การปกครองของพระเยซูของพระเจ้า จะเพิ่มพูนขึ้นจะไม่มีแค่นี้แต่จะเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็มีสันติภาพจะมีความสุข นี่คือการปกครองของพระเจ้าผ่านทางพระเยซู ต่อไปค่ะในพระธรรมดาเนียล บทที่เจ็ดข้อสิบสี่ ราชอำนาจศักดิ์ศรีกับราชอาณาจักรเขานำมามอบไว้กับท่าน เพื่อบรรดาชนชาติประชาชาติทั้งปวงและภาษาทั้งหลายจะปรนนิบัติท่านราชอาณาจักรของท่านเป็นราชอาณาจักรนิรันดร์ซึ่งจะไม่สิ้นสุดไปและแผ่นดินของท่าน เป็นแผ่นดินซึ่งจะไม่ถูกทำลาย เป็นชีวิตนิรันดร์ คือเป็นราชอาณาจักรที่เป็นนิรันดร์ขอบคุณพระเจ้าที่ เราได้ย้ายจากอาณาจักรของมารซาตานมาอยู่อาณาจักรของพระเจ้า นี่ไงที่ว่า จะไม่ตายแต่มีชีวิตก็คือนี่แหละเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ตลอดไปชั่วนิกาลนาน ตลอดไปสืบไปสืบไปเข้าใจนะคะว่าเราจะไม่ตายแต่เรามีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์ร่วมกับพระเจ้าพระบิดาพระเยซู ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบสาม บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด พระเจ้าจะทรงประทานพระที่นั่งดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่าน ข้อสามสิบสามและท่านจะครอบครองพงศ์พันธุ์ของยาโคบสืบไปเป็นนิจและแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลย เราก็เป็นพงศ์พันธุ์ของ อับราฮัมฝ่ายวิญญาณพงศ์พันธุ์ที่ท่านจะครอบครองตลอดไปสืบเป็นนิจก็คือนี่คนที่เชื่อในพระเจ้าผู้ที่เชื่อในพระเจ้าก็คือพวกเราพวกเราที่เชื่อในพระเจ้าเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัมของอิสอัคของยาโคบนะคะที่ในพระธรรมบันทึกไว้นี้ สืบไปเป็นนิจเป็นแผ่นดินของท่านจะไม่รู้จักสิ้นสุดเลยจะไม่สิ้นสุดเลยขอบคุณพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจนะคะในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อยี่สิบถึงยี่สิบสอง ซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำในพระคริสต์เมื่อทรงชุบให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและให้สถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน สูงยิ่งเหนือบรรดาเทพผู้ครองเหนือศักดิเทพ เหนืออิทธิเทพ เหนือเทพอาณาจักรและเหนือนามทั้งปวงที่เขาเอ่ยขึ้นมิใช่ในยุคนี้เท่านั้นแต่ ในยุคที่จะมาถึงด้วย เอเมนข้อที่ยี่สิบสองพระเจ้าได้ทรงปราบสิ่งสารพัดลงไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์และได้ทรงตั้งพระองค์ไว้ เป็น ประมุขเหนือสิ่งสารพัดแห่งคริสตจักร นี่คือการปกครองผ่านทางพระเยซูนะคะพระเยซูได้รับเกียรติสูงสุด นะคะได้ปราบสิ่งสารพัดต่อ รองพระบาทของพระองค์นะคะได้ยกพระเยซูขึ้นเป็นประมุขเหนือสิ่งสารพัดเหนือทุกสิ่ง พระเยซูทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง นะคะเหนือคริสตจักรนี่คือการปกครองผ่านทางพระเยซู เอเมน ก็จบเรื่องอาณาจักร ตอนที่หนึ่ง นะคะมีตอนที่หนึ่งก็มีตอนที่สองด้วย